ไปรวดกันละครับบัวอยู่ตั้ง8 ตัน
ว่าบ่
7 ตัน 8 ตัน
8-9 ตันบ่อยู่ดอก หลายก็รถหกล้อพุ่นน่ะ
ดังดี
แต่บ่มีพักเสียงจะคันนอนก็ดังแฮงตัว อีแตนใส่คันละ9 ตันนั่น บ่มีพักเสียงจะคันก็ดังตัว บ่ไปตั้งลานแรกให้มันเตรียมก่อน
ไว้ก่อนว่า
หลายก็รถไฟแล้วคันนั้น เบิ่งใส่แหน่
มาออกอีกทางหาคนนี้เลย
นั่นแหละลักนอกเนาะ
รักว่าเราหน่อยยังมาออกอีกแล้วนะ
ออกเกียร์สองเนาะเรา เรียก ออก